อ่ะก็พามาดูนะครับตัว ตัวนี้เป็น Kioritz นะครับ ตัว ยี่สิบหกซีซีนะครับ เป็นสายอ่อนนะครับ ก็สายอ่อนมันดีก็คือเวลา ใช้งานตามพื้นที่ลาดชันลาดเอียงนะครับ ตัวเครื่องอยู่ด้านหลังครับ แต่ตัวสายอ่อนอยู่ เราสามารถทำ slope ตามคันนาหรือว่าพื้นที่ลาดชันได้ครับ ก็ทรงก็จะประมาณนี้ ตัวนี้ ยี่สิบหกซีซีนะครับกำลังเครื่องกำลังดี ผมก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับชุดนี้ อยากเคียวริสึ ก็เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังกันดูนะ กำลังเครื่องกำลังดีนะครับเนี่ยขนาดนี้ น้ำหนักก็ไม่หนักมาก สะพายหลังก็สบายอยู่ สวยงามเลยครับชุดนี้ Kioritz ก็ แนะนำให้สำหรับใครที่หาเครื่องเล็กๆใช้งานนะครับ ก็เครื่อง ยี่สิบหกซีซี พวกเครื่องญี่ปุ่นมือสองพวกนี้ครับ ก็ถือว่าจะทนหน่อย แล้วก็ มาใช้พื้นที่ลาดชันได้ เหมือนบางทีเป็นเนินเขาเงี้ยครับ หรือชันคันนาเงี้ย ตัวเครื่องไม่ต้องเอียงเลย ที่จะเอียงก็นี่ครับ ปรับตัวนี้เอา เอียงนี้เอา slope เอียงอยากซ้ายยังไงก็ เอาครับ มือเร่งเป็นมือเร่งสอง step นะครับตัวนี้ ก็โอเคครับ